นี่ครับผม เอฟ ซี ของมือนี่ของช่องของน้องนะครับ ช่างเกมจัดให้นะครับ ช่างเกมจัดให้นี่มาเบิ้งรถผมครับรถเสกนะครับเจ้าว่าน้องน้องมารีวิวให้ครับน้องสิขับโชว์เอาเป็นยังไงมาเบิ้งสภาพนั่งฟ้านะครับเก็บสภาพทั้งคันนะครับพี่น้องอืมคือเปลี่ยนไทยของเหลวเบิดสุมยังสิ่งสิ่งของยางแหละพี่น้องมาเบิ้งเอา
ยางไหม
ยางไม่เนี่ยยางไม่อืมยางไม่ที่เสียนมึงมึง
ยางไหมบอกยางไหม บอกเพิ่นบอกยางไหม
ตากล้องตากล้องนี่จวดจ้าดวะนี่มึงแป๊บแป๊บเหลี่ยมไม่มากเลยน็อตเหลี่ยมไม่มากเบิดเลยอืม
ครับกลับไหม ครับกลับไหม
แป๊บยางดีอืมคือปรับสภาพเบิด
นั่น ปรับเบิร์ดแหละพร้อมใส่
ปรับสภาพพร้อมใส่นะครับ พี่น้อง
นวด
ของเดี๋ยวท้ายดีกว่าเบิดอืมมาเบิ่ง ยางออกมาทางหลังอืม ใต้แสงสีเสียงกำลังการออกเบิดครับพี่น้อง อืม
ของดีราคาถูก
ของดีราคาถูก
นี่แหละของดีราคาถูก
โปรโมชั่นพิเศษเลยโปรโมชั่นพิเศษ
โปรโมชั่นพิเศษ
อืม
ของพรรษาของดีราคาถูก
เนี่ย
ช่างเกมจัดให้
คือคือเก็บสภาพไปแล้ว อืม
งาน
ช่างเกมจัดให้ครับเอาว่าให้น้องว่าเป็นไงอธิบายเบื้องการทำ
เอาบอกราคาก็ลูกพี่ราคาเท่าไหร่ ตั้งไว้เท่าไหร่
สามแสนเก้าพันบาท
โอ้คือตั้งถึงอะ
เอาถือไปเลยโปรโมชั่นพิเศษรัวๆไปเลย
เอา
เออ
นะครับสามแสนเก้าพันนี้วะนี่
สามแสนเก้าพันเลย
มันสิว่าได้ขายมือนี่บ่ เอาโปรโมชั่นเขาพรรษานะครับไอ้ผมว่าสามแสนเก้าพันฝ่าเมารถนะครับเป็นรถ อ่า แอล ซี เจ็ดศูนย์แปดปรับสภาพปรับทุกอย่างสีงามนะครับยางไหมนะครับยางดอกยางมันนี่ไม่พร้อมใส่ รถเก็บงานพวกเปลี่ยนซีลพวกอย่างทุกอย่างผมเก็บให้แล้ว มึงจะผ่านผ่านกระเหลี่ยมมงมงมึงผ่านเดินผ่านหานะครับเป็นสองสี่หก เอฟ อี ที่พัด นี่ ผ่านสองสี่หก เอฟ อี ที่พัดนะครับ ตัวเนี้ย เห็นผ่านหาใบเต็มงามเอาสตาร์ทให้มึงก่อนเลยเรากับมึงระบบน้ำนะ มึงระบบน้ำระบบไฮดรอลิกเดี๋ยวผมมีเช็คให้ก่อนนะครับ โอ้ยไง อ่า เอามึงระบบไฮดรอลิกก่อน นี่นี่ เอามาข้างหน้าก่อนลูกพี่ มึงข้างหน้าหลวมมั้ยหลวมมั้ย
แน่นเลยแน่นเลย
งานงานนี้วะ
เออแน่นดีแน่นดี
อ่าเออ
แน่นดีครับไม่ต้องห่วงครับพี่น้อง ยกขึ้นไว้ลงไว้ครับ
โยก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 เพิ่นดูนะโยกโยก
แน่นเอียดครับแน่นเอียด
อ่าแดดเดีย
ผมเบิ่งหางเก่าว่าหางเก่าว่าเบิ่ง
หางเดาวะนี่
หางว่ามีเด่นนี่หรอกกระดองที่แบบหางว่ามีเด่นนี่หรอกนี่พี่น้อง
เดาไหนเดาไหน
ลองที่
เดาไหน
บ่มีบ่มีหางออกเลยบ่มีบ่มีเดาบ่มีเดา
เอา
ที่ดอกบ่มีบ่มี
ไม่ได้ไม่ได้
หาง มาทางครับไอ้โดเลย เอาให้น้องเบิ่งให้น้องเขาเบิ่ง
เอาเข้าวันเอาเข้าวัน
เนี่ย เนี่ย พี่น้องเขานั่นห่างนี่ ดังว่าฉีดดมอ่ะ
แค่ครับว่า
น้องหนาวอ่ะไม่ว่า เดี๋ยวไปนั่งพี่
โอ้ยครับมันยัง โอ้ยครับมันยัง
สีเผาใส่แล้วว่าสีเผาสีว่า
ฮะ
เผาใส่ไงเดี๋ยวโทษทีว่าเผา
ปกติปกติ เอา โอ้ แง่ครับว่ะ
เอาบอกบอกพี่น้องบอกพี่น้อง
โอ้แห้งแห้ง แห้งแห้งอีก
ให้ให้ลูกไส้มาซื้อน้ำมันบ่ให้เอาลูกไส้มาน้ำมันบ่เอามาซื้อรถให้ลูกไส้มาน้ำมันบ่
โอ้ งานโอ้แห้งแห้งครับแห้ง
เออ
บอกเลยผมรับประกันแห้งอีกมึงรอดพูดน่ะ ราคานี่สามแสนเก้าพัน
แม่นครับผม
เอาต่อได้บ่นี่บ่ต้องต่อบ่ต้องต่อส่งฟรี
ต่อได้อยู่
ส่งฟรีเออ
กัน กันต่อเจ้ามาเอาเองมาแล้วเพียอ่านะครับ
งานมารับเองรับเอง คือปรับสภาพให้แล้ว
ราคานี่ปรับสภาพแล้วสามแสนเก้าพันพอมาเอารถพี่น้องเดี๋ยวผมสิลงคลิปมื้อนี้
เอาเอาเบิ่งเบิ่งไอ้นี่เขาวะไม่ยัง
นะ โอ้ยเอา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 มึงใส่มึงเอามามึงมึงใกล้ๆ อ่า นี่นี่นี่
เนี่ย
มึงใกล้มึงใกล้
ผมมีไอ้ดิ
เออ แรงตลอด โอ้ยน้ำปืนเลยว่ะการแห้งไปเอ้ยเอา
เปิดได้รถรถผมมีปัญหาหรอกว่าเป็นรถนี่ของแท้รถฝรั่งนี่
ลงมาเออ
คุณอ่ะเบิ้งรถเบิ้งรถไม่พุ่ง
เออ
รถฝรั่งรถฝรั่งขนาดว่างานนี่เปิดโซ่เลยเก๋าวะ เอาว่าเก๋าอ่ะ หาไม่ดอกน้องรถราคานี่บอกว่าหรอก
เอาดับกันบอกกันว่าได้ยินป่ะมันบอกกันมูลนิปุ้ยพอด
เออเอาว่าว่าว่าเจ้าว่า
นะครับ เอานะครับ รถว่างหันผมทดลองเรียบร้อยแล้ว ระบบไฮดรอลิกเครื่องหม้อน้ำ ดันว่างหันน้ำบ่ฟงบ่หยังถือว่าผ่านนะครับเชียงดีเกียร์ดีมึงดับเชียงมึงระบบไฮดรอลิกหางบ่ลงดิ บางคันนี่หางลงนะหมู่หนึ่งเขาดับเชียงมานี่กันเขาระบบไฮดรอลิกบ่ดีนะครับ มันมันสิหางมันสิลงเลย นะครับหมู่หนึ่งนี่ ประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ลงแล้วนะครับกันเรากันไฮดรอลิกบ่ดีเด้ต้องได้เปลี่ยนปั๊มไฮดรอลิกใหม่แต่นี่ดี มึงระบบไฟ แต่ดังสิเลยเนาะ
แต่ดังซื้อเลยรถ บ่ได้ไปคิดมากแต่ดังซื้อเลยอืมบ่ได้ไปคิดมากการซื้อรถ
เอานี่แหละครับ ราคาสามแสนเก้าพันเดี๋ยวผมจะลงคลิปมือนี้ผู้ใดสนอกสนใจก็มาเอากันกัน
เขาพรรษาเขาพรรษาดิผมไม่อยากพิเศษ
กันต่อรองก็มาเอาเองแต่พอต่อรองผมส่งฟรีให้นะครับพอรถมันปรับสภาพแล้วงาม รับประกันได้เลยจากช่างเกมนะครับ รับประกันได้ นะครับ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อสิปิดคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ